สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมือง วันนี้ถึงวันที่นักเรียนของเรานะคะ เรียนจบ
ทำอะไรนะ
แต่ยังไม่จบหลักสูตรนะคะ
ตูลูทำอะไร
ตูลูฝึกเก็บตะขอ ตูลูจะกลับไปบ้านแล้ว
หมูก็อยู่กับแม่
หมู วันนี้พี่ตูก็จะ ไปขึ้นรถนะคะ อย่าลืมเกิบเลย ไป พี่ตูจะกลับบ้านแล้วนะคะ EP นี้ไปลุ้นกันว่าพี่ตู ไอ้ภาพแบบนิ่งกันอ้อเจ๊เจ๊เจ๊ ป้าพี่ตูจะเดินไปขึ้นรถนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ตูจะเดินขึ้นรถแล้วเดี๋ยว อาบน้ำแต่งตัวหล่อก่อน ไปอาบน้ำก่อน เสริมหล่อก่อน ว้าวันนี้พี่ตูกลับแล้วเด้อ วันนี้พี่ตูจะกลับบ้านแล้ว วันนี้พี่ตูจะกลับบ้าน อาบน้ำเสริมหล่อก่อน
เออใบไม้กล้วยเพื่อลมจน พอแน่เริ่ม
ดูดิใครหวา เดินทั้งวันเลย ดู พ่อมหาจำเริญ
มันก็ส่วนเนี่ยว่า ก็ส่วนกว่าเจียงคือพวกลมูล่ะ คือที่มอนัดเนาจี เราเคยจะตรวจมอนัดนะบ่อนนัด อันไปตูลูจูเนี่ยเจียงที่เราเสียเลย มันตูลูมุดอยู่ตรวจตัดที่ไว้นะ เจียงจะกวดที่นอนเถื่อนอนรอที่เจียง
เขาก็พูดอยู่แต่ให้แม่ดูภาพก่อน
หมอเวลากูบอกเนี่ยบอกว่ามอนัดทำใจที่
ดูตูลู
ไม่รู้มันทำไม่ทำ
อาบน้ำเสริมหล่อพร้อมขึ้นรถกลับบ้าน
ถ้าตูลูมาปุ๊บเนี่ย ช้างที่อยู่นั่นน่ะคนหนีหมดเลย
โอ้เห็นแต่ตูดละหมู
ช้างในก็ไม่แยก หมดเลย
ตูลูหันตูดให้
ไปแล้วนะจอมยุทธ
จอมยุทธ
ฮะ เอ้ยเดี๋ยวเราตรวจสุขภาพ คนที่ไปชอบเตี้ยอยู่ในฝั่ง ของเตี้ยอยู่ในฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย เออ ตัวยังวะ
จอมยุทธ
ก็จะนับเป็น
จอมยุทธหวาดูเดินทั้งวันเลย
มอเตอร์ไซค์
โอ้ผู้จัดการไข่มุก นี่ เจ๊น้อยกับจอมยุทธนะครับ พี่ตูใกล้จะอาบน้ำเสร็จแล้ว
ทำงานเป็น มัน เอายกตายลำบนลำบนตัวจุดคนเอง ผมวิเคราะห์ตายเขาไว้เจอแล้วน้องตา
ดูไม่น้อย ดูไม่น้อยของเรา จอมยุทธหวา นี่พี่ตูใกล้อาบน้ำเสร็จแล้ว กินแวะกินน้ำก่อน กินน้ำเสร็จแล้ว ดู จอมยุทธหวา ดู จอมยุทธของหวาหวา โอ้พี่ให้พ่อมาหาจำเริญไปแล้ว โอ้หวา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 
กลัวตัวแม่นักแน่ กลัวส่งให้ละมันแม่นักแน่แน่เดี๋ยว ไอ้พวกไหนที่ไหนตัวมันจะดี ตัวงูน่ะมันตัวหมาตัวหมูแม่ปันเตียนที่ติดเลยตัวอะไรที่เงินสนใจก็ เนี่ยครับพี่ขอสี่ที่ โดยในสุขภาพอะไรที่มัน
โอ้ ดูผู้จัดการของเราวุ่นเลย
ตัวตอนนี้ตัวตั้ง
นี่ครับ นี่ตูลู
มาเรียนแล้วก็ไปเรียน เรียนหลายวิชา
มาซูมให้แม่ๆ ดูแล้ว
มันจะได้ภาพเลยค่ะ
ตอนนี้พี่ตูกำลังจะขึ้นรถแล้ว นี่พี่ตู ถ้าถามว่ารักเท่าใดจะตอบให้ฟัง ถ้าถามว่าห่วงเท่าใดจะตอบให้ฟัง ไปกับ ดูพี่ตู กำลังจะขึ้นรถแล้ว กำลังจะกลับสำนักตูลู No, I am easy to me.
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
ตูตู ปุ้ม ปุ้ม พ่อมหาจำเริญของเรากำลังจะขึ้นนะครับ ดูนะ กำลังแบบนี้กำลังพอดี นี่คือจุดอ่อนนะครับ พี่ตูกำลังจะขึ้นรถแล้วนะคะแม่ๆ ตูกำลังจะกลับสำนักสงฆ์ เฮ้ย กลับสำนักพ่อมหาจำเริญ
สำนักสงฆ์
เนาะ สำนักพ่อมหาจำเริญไง นี่ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอยเรียบ